วันนี้เฮาจะมาต๋ำน้ำพริกอันตั๋วหนอนนะเจ้า หนอนรถด่วนกั๋นนะเจ้า พอดีเก็บฟรีซละไว้นะเจ้าเนาะ ขั้นตอนแรกเจ้า ใส่ลงไปเลย พริกหอมแดงหอมขาวเจ้า ต๋ำพริกหอมแดงหอมขาวหื้อมันละเอียดเนาะ หื้อมันแหลวก่อน แล้วก็ใส่ตั๋วหนอนของเฮาลงไป ต๋อนนี้เฮาต๋ำมาอันแหลวของละเด้อ เฮาก็จะปรุงเครื่องนะเจ้า ของตังเพจนี่เอาง่ายๆ เลยเนาะ อูมามิเจ้า นิดหน่อย แล้วก็เป๋นผงปรุงรสเจ้า ใส่ลงไป เฮาจะบ่ใส่เกลือเนาะ ใส่อันนี้ลงไปมันจะหอมนะเจ้าเนาะ มา ขวดใส่ถ้วยเฮานี่ เหนียวนึบๆ เจ้านี่ นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูน้ำพริกนะเจ้า หนอนรถด่วนของเฮานะเจ้า เหมาะดีขนาดเนาะ เอาข้าวนึ่งข้าวมือนี่ตึงเหมาะแต๊ๆ นะเจ้านะ สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า